ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นั้นคงต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกุมไว้ชัดๆแบบนี้ว่า ชาวลัคนาราศีกุมดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินยังคงโคจรอยู่ในภพลาภะ กระดุมพระไปเป็นลาภะนั่นหมายความว่า คุณจะยังคงเป็นผู้ที่มีโชคดีในเรื่องของการเงินการทองอย่างเห็นได้ชัด คุณจะยังเป็นคนที่นะครับจะเปิดรับสิ่งดีๆในเรื่องของการเงินการทอง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมแล้วทำงานที่ต้องอ้างอิงติดต่อกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบตรงๆ คุณก็จะได้รับความสำเร็จแบบตรงๆมีความสำเร็จเข้ามาอย่างชัดเจน ไปดูนะครับการเงินการทองจะขยับดีขึ้นมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสโคจรเป็นลาภะนี้นั้น ส่งผลดีมากนะครับส่งผลดีจริงๆแล้วก็ดาวพฤหัสดวงเดียวกันนี้นั้นก็ได้ไปโยกนะครับโยกกับดาวพุธซึ่งนะครับโคจรอยู่ในภพที่เขาเรียกว่าภพสุภะ ชาวลัคนากุมจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากเรื่องของการงานหรืออะไรก็ตามที่คุณนั้นได้รับผิดชอบอยู่ การเงินที่บอกว่าดีตรงนี้ล้วนแล้วแต่มาจากความสามารถของคุณนะครับบวกกับความเฮงหรือการที่คุณได้หุ้นส่วนหรือ partner ที่ดีทำให้มีโอกาสที่เงินทองจะไหลมาเทมา แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งในสัปดาห์หน้านี้ที่คุณควรจะต้องระวังในเรื่องของการเงิน คำว่าต้องระวังในเรื่องของการเงินตรงนี้นั้นให้ระวังจากอารมณ์ตัวเองนี่แหละครับที่จะทำให้เสียเงิน อย่าไปซื้ออะไรแบบคนไม่มีหัวคิดหรือผีบังตาตัดสินใจอะไรแบบซีซัวนะครับในช่วงวันพุธนะครับที่30ระมัดระวังเรื่องเสียเงิน ส่วนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่2ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังคำพูดระวังความขัดแย้งหรือคำพูดที่ทำให้เกิดปัญหาจุกจิกหรือไปพูดเสียดแทงคนอื่นเข้าทำให้เขามีความรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยพึงพอใจ ส่วนในเรื่องของความรักเรื่องคู่ครองนั้น ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในภพที่เขาเรียกว่า ภพมรณะ อาทิตย์ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธนะครับ แล้วพุธเองก็ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ ศุกร์เองก็ไปอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ <laughs> ฟังดูแล้วแม่งงง นะอาจจะงงหน่อยแต่จะบอกว่ามันเป็นวงจรเขาเรียกลูปวงจรมหาเกษตร พูดในแง่ที่ดีหมายความว่าคู่ครองคนรักจะนำโชคดีมาให้แบบที่คุณเองไม่ได้คาดคิด พูดในแง่ที่ดีตรงนี้หมายความว่าคู่ครองนั้นนะครับ จะทำให้ตัวคุณเองนั้นเหมือนกับโชคดีได้รับสิ่งที่ดีอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งดาวที่มันโคจรแบบเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นการโคจรเขาเรียกวงจรมหาเกษตรเป็นอะไรที่ดี แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้วคือ 1 ระวังสุขภาพคู่ครอง หรือ 2 คู่ครองอาจจะต้องเดินทางเพราะงาน นะครับ นี่คือสิ่งที่อ่านได้ชัดเจนที่สุดของชาวลัคนาราศีกุม ส่วนคนที่ยังโสดนะครับ ระวังจะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของ หรือคุณไปชอบคนมีเจ้าของ หรือคนที่มีเจ้าของแม่งมาชอบคุณ และทำให้จุกจิกใจยุ่งยุ่งอยู่เหมือนกัน ก็ขอให้ดูให้ละเอียดรอบคอบครับ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ขอให้โชคดี สวัสดีครับ
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับ โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล